สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรถามว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เกิดในราศีมังกรสิ่งแรกเลยที่คุณต้องระวังตัวเองมากๆนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง
อืม
การเงินการใช้จ่ายสัญญาเอกสารการฟ้องร้องการโดนฉ้อโกงคดีความ อันนี้ให้ระวังมากๆสำหรับคนที่เกิดมังกรนะ
ครับ
อย่างที่สองคือมีเกณฑ์ของการอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องการสูญเสีย ญาติผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จักเจ็บป่วยล้มตายอะไรประมาณนี้ ได้ยินแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องไม่ดี
อืม
ไม่ต้องตกใจอย่างเรื่องการเงินถึงแม้มันจะขึ้นว่าไม่ดีแต่มันทำให้คุณรู้ว่าอุ๊ยที่คิดว่าจะใช้จะจ่ายก็จะได้ระวังขึ้นพิจารณาให้มันรอบคอบขึ้นว่ามันคุ้มไหมที่จะใช้จะจ่ายส่วนเรื่องข่าวเนี่ยอย่างที่บอกคนเจ็บคนป่วยคนตายเป็นเรื่องห้ามไม่ได้แต่ถ้ารู้ปุ๊บเฮ้ยเรามีคนใกล้ตัวเขาก็ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงก็อาจจะต้องใส่ใจและดูแลเขามากขึ้นอะไรแบบนี้แค่นั้นเอง
อืม
นะต่อไปมาที่ชาวราศีกุม
ครับ
ชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนี่จ้ะ สำหรับคนที่เกิดชาวราศีกุมต้องบอกว่าช่วงหลังจากนี้ไปสิ่งที่คุณนั้นต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของอารมณ์และคำพูด ระวังจะเกิดความเสียหายเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตนเองหรือการใช้คำพูดไปแบบไม่ได้ไตร่ตรองอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกหักกับคนใกล้ชิดคนสนิทกัน
อืม
อย่างที่สองให้ระวังคืออะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเอาแต่อารมณ์และความคิดตัวเองเนี่ยไพ่มันจะแบบเขาเรียกว่ามันมันขึ้นไปในเรื่องราวทิศทางเดียวกัน
อืม
พอดีเพราะเมื่อกี้สับแล้วนะ
มีควันควันเหมือนกัน
อ่ามันหมายถึงการที่แบบเฮ้ยเอาแต่ความคิดตัวเองอ่ะต้องระวังนะเอาแต่อารมณ์ตัวเองเอาแต่ความรู้สึกตัวเองระวังนะ
อืม
เรื่องที่มันอาจจะไม่มีอาจจะเกิดได้ประมาณนี้มีน
ไปราศีมีนกันต่อครับใครที่เกิดราศีมีนฝากคำถามเข้ามาได้และไพ่บอกว่ายังไงฮะ
เอ อมาจ้ะนะอ่ามาดูราศีมีนบ้างสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนอ่านี่ไพ่ใบนี้ สำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนหลังจากนี้ไปเขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจและลงมืออยู่ถ้าแม้นเจออุปสรรคปัญหาทุกอย่างนั้นก็จะสามารถผ่านพ้นสำเร็จได้
อืม
อย่างที่สองถ้าใครก็ตามที่เกิดในราศีมีนเขาบอกว่าสิ่งที่คุณต้องระวังและเป็นจุดอ่อนของตัวเองคืออย่าอยู่แบบเฉยๆหรืออย่ามัวแต่รอ อะไรที่หยิบจับทำได้ให้ลงมือได้ไม่ได้ค่อยลงมือก่อนแล้วไปตัดสินไม่ใช่มัวแต่คิดคิดแล้วคิดอีกสรุปไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มอะไรแบบนี้
ครับ
อย่างที่สองชาวราศีมีนสิ่งที่คุณนั้นอาจจะต้องระวังอีกสักเล็กน้อยก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพอันนี้ระวังหน่อยเนาะอ่าอาจจะเป็นไปได้ด้วยเพราะว่าราหูเข้าพอดี
อืม อ
ราศีมีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยอ่าอากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้หมดตอนนี้โรคระบาดการไม่ใส่ใจตัวเองทำงานมากเกินไปพักผ่อนไม่เป็นได้หมดเอาเป็นว่ามีโอกาสเป็นง่ายกว่าปกตินิดนึง
ืม
อ่าสำหรับราศีมีนนะครับอืม
เอออะไรอย่างนี้ ใช่ต่อมา ราศีเมษ
ครับ
สำหรับคนที่เกิดราศีเมษในไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะผิดหวังหรือไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวังเอาไว้สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นั้นอาจจะต้องรอคอยก่อนจึงจะได้มา
อืม
อย่างที่สองชาวราศีเมษเขาบอกว่าเห็นไหมขึ้นมันมันต่อเนื่องกันเองต้องรอ
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามตอนนี้ที่คุณยังไม่ได้รับยังไม่ได้คำตอบยังไม่เห็นผลรอนะและรออย่างใจเย็นและอดทนไม่เช่นนั้นการรอของคุณแล้วจะได้ผลที่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นยิ่งวุ่นวายยิ่งแย่ยิ่งยุ่งนี่มันเหมือนคนนั่งบนตะปูอะมัวแต่โอ๊ยนู่นนี่นั่นร้อนรนโวยวายสุดท้ายกลายเป็นปัญหามากกว่าเดิม
อืม เออ
อ๋อ
อืม
แนะนำคือให้
อืม
โอเค
นิ่งแล้วก็รอ
ใช่คือรอเวลาบางครั้งมันจำเป็นต้องรอเวลารอจังหวะรอโอกาสด้วยนิดนึงนะ
อืม ราศีเมษนะ นะครับ
จ้ะ
อ่ะ ต่อไป
ต่อมาชาวราศีพฤษภ
ปึ๊บ
สำหรับชาวราศีพฤษภถือว่าค่อนข้างมีข่าวดีเด่นกว่าข่าวร้ายข่าวดีคืออะไรข่าวดีก็คือชาวราศีพฤษภมีโอกาสของการที่จะได้รับข่าวได้รับการติดต่อมีคนติดต่อมามีคนให้โอกาสได้สิ่งเดิมๆกลับคืนถ้าใครที่กำลังทวงเงินลูกหนี้นี่เหมาะมากช่วงนี้ทวงได้ทวงเลยตามได้ตามเลยถึงแม้ไม่ได้เป็นตัวเงินกลับมาแต่สามารถไปเจรจาทำให้มีข้อตกลงที่ชัดเจนเพื่อรับผิดชอบอย่างนี้ก็ได้
อืม ครับ
นะส่วนอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีพฤษภนั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่ชาวราศีพฤษภมีความโดดเด่นคือถ้ากำลังคิดว่ากำลังจะริเริ่มเพิ่มสร้างทำเริ่มลุยได้เลยตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ
อืม
นี่ต่อมาชาวราศีเมถุนนี่นี่มีใครราศีอะไรกันบ้างเนี่ย
อืม ครับ
ผมกุม
ผมธนู
อ๋อกุมระวังนะ
ก็เมื่อกี้ไงระวังคำพูดแล้วก็
วัดความดันยัง
เพิ่งตรวจสุขภาพไป
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคนะความดันโอเคเนาะ
อ่า
โอเค
เออเอาเอาเอามา
แต่ว่าตอนนี้หัวใจเนี่ยมันเต้นแรงมากเลยไม่รู้เป็นอะไร
ตื่นเต้นมันตื่นเต้นใช่ไหม
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้พูดไป
อาจจะฮะ กับสิ่งที่พวกคุณพูดนั่นแหละครับ
โอเค โอเค โอเค
แหม
อ่ะตอนนี้มาเมถุนกันบ้างนะจ๊ะอ่ะสำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าคิดว่าเรามีสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่รอบคอบเรียนรู้ดีแล้วให้ประกาศก้องให้โลกรู้เลยจ้ะชาวราศีเมถุนอะไรที่ถือว่าเป็นการแสดงออกทางศักยภาพความสามารถของตัวเองได้อย่ามัวแต่เก็บเงียบทำตัวหลบหน้าแสดงออกมาจะทำให้ผู้คนนั้นมองเห็นและยอมรับคุณนั่นเองอีกอย่าง
ครับ
อืม
หนึ่งของชาวเมถุนคืออะไรนี่จ้ะให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกหักการมีมิตรกลายเป็นอริขัดแย้งกัน
อืม
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นบางทีถ้าคนเขาไม่ชอบเราเราห้ามไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ง่ายที่สุดคือถ้าเรารู้อะว่าเขาไม่ได้ชอบเราง่ายที่สุดคือเราพยายามอยู่ในจุดของเราและให้เขาอยู่ในจุดของเขาเท่านั้นเอง
อืม อ่า
คือเราไปบังคับให้เขามาชอบหรือไม่ชอบเรามันมันไม่ได้ไง
อ่า
เพราะนั้นถ้าเรารู้อะเราเลือกที่จะหาจุดยืนให้ตัวเองได้ไง
อืม
อืม
ถูกไหมเออประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
ต่อมาชาวราศีกรกฎจ้ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนี่ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกให้รู้ว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องได้เดินทางมีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแบบกระทันหันแต่ต้องใช้ระยะเวลาโดยเฉพาะจังหวะที่โดดเด่นของคุณคือนับตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีนี้เป็นต้นไปได้จนถึงกลางปีหน้านะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไพ่เขาเตือนมาเลยว่าชาวราศีกรกฎช่วยหยุดความขี้เกียจลงนิดหนึ่งแล้วสิ่งที่คุณนั้นกลับมาขยันหรือกลับมามีไฟใหม่คือจริงๆแล้วชาวกรกฎเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นคนขี้เกียจโดย
อืม
ครับ
โดยตรงนะ
ครับ
แต่ถ้าช่วงนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแผ่วๆมันไม่มี passion มันแบบไม่มี inspiration หรืออะไรก็ตามเนี่ยช่วยกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเออ
อ๋อ
อย่างที่สองของชาวกรกฎเห็นไหมเป็นเรื่องเดียวกันปะล่ะ
คืออะไรครับ
ก็คือ
คนหมดไฟ
อ๋
อ๋อ เทียนถูกดับ
เห็นไหมมันเป็นเรื่อง
อ
อืมไม่มีไฟแล้วที่เทียน
เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของภาพที่มันเป็นเทียนดับแบบนี้นั่นหมายถึงเทียนมันยังไม่ได้หมดเล่มไง
อืม ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ จุดไฟใหม่ได้
เมื่อมันยังไม่ถูกเมื่อมันยังไม่หมดเล่มเราก็จุดไฟใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎนะคะช่วยรีบลุกขึ้นมา
อืม
แล้วลุยใหม่อีกทีนึงนะแล้วเชื่อเถอะว่าสิ่งที่ดีมันจะเข้ามามากกว่าสิ่งไม่ดีแน่นอน
เติมไฟให้ตัวเองสำหรับ
อืม
ถูกต้องถูกต้องต่อมาเลยที่ชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์เขาบอกว่าหลังจากนี้ไปถ้ารู้ว่าตัวเองยังแผ่วเรื่องบุญเรื่องทำทาน
ชาวกรกฎ อืม
ถนัดแบบไหนให้ทำแบบนั้นเลยถนัดสวดมนต์อยู่บ้านไม่อยากไปนู่นไปนี่เอาก็ทำเพิ่มทำเข้าไปให้มันถี่ขึ้น
อืม
เออถนัดไปวัดวาอารามค่ะชอบท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นไปจ้าก็ไปเลยแต่ให้มีระยะที่สม่ำเสมอคือน้องจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไปเน้นหรือสนับสนุนให้คนรู้สึกว่าต้องทำบุญแบบทีละเยอะๆมากๆหรือทำน้อยๆแต่นานมากกว่าจะทำอีกทีเพราะเป็นคน
อืม อืม ครับ
อืม
เชื่อเรื่องความสม่ำเสมอมากกว่า
ครับ
เอออันเนี้ยมันทำให้เรามันฝึกวินัยตัวเองอย่างหนึ่งด้วยอะไรที่เราทำอย่างสม่ำเสมออะชีวิตเราในหลายๆด้านมันจะดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอกันไม่ขึ้นสูงลงต่ำมากนัก
อืม อา
อันนี้ถ้าเป็นความเชื่อนะ
โอเค
อ่า
คนราศีสิงห์ถ้าหากว่าเจอเรื่องทุกข์ร้อนลำบากกายลำบากใจ
เออ
ถ้าหากว่าจะฟันฝ่าไปได้จะต้องทำยังไง
คือชาวราศีสิงห์เนี่ยเมื่อกี้อย่างอย่างที่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็คืออ่ามันเหมือนกับชี้นำอะเนาะให้ให้เราหมั่นที่จะรักษาความสม่ำเสมอในการทำบุญการทำทานสร้างความสุขความสบายใจให้ตัวเองคือทำสิ่งไหนแล้วมีความสบายใจทำสิ่งไหนแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำดีแล้วได้กระทำดีแล้วก็ให้พยายามทำเนี้ยแต่ว่าให้รักษาระยะเอาไว้
อืม
ส่วนใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไปอ้างอิงถึงบุคคลท่านหนึ่งท่านใดเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าเรื่องรายละเอียดของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อาใช่
อย่างสมมติถ้าเป็นคุณผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยถ้าสมมตินะวันนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยแล้วเป็นคุณผู้ชมรายการเราอยู่เนี่ยถ้าเขายังไม่ได้เกิดปัญหาหรืออะไรการระวังย่อมดีกว่าไม่ระวังอยู่แล้วอันนี้เข้าใจง่ายแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เกิดในราศีสิงห์และตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาโน่นนี่นั่นใดๆให้คุณตั้งสติดีๆเชื่อเถอะว่าทุกอย่างในการแก้ปัญหาคิดทีละเรื่องแล้วจะแก้ได้
อืม อืม อืม
อันนี้จากประสบการณ์ตรงของหมอวั้งเองคือแม้ว่าจะเป็นหมอดูนะแต่ผมพูดตรงนี้เลยต่อหน้ารายการนี้เลยว่าวังเป็นหมอดูที่ดูดวงมาสามสิบกว่าปีแต่ไม่ได้เชื่อเรื่องดวงทุกเรื่อง
ครับ
อืม
เพราะมันคนเชื่อว่ามันมีบางเรื่องในชีวิตเราที่สามารถเอาชนะโชคชะตาได้
อืม
อืมอืม
อืม
พี่เป็นหมอดูที่พิสูจน์แบบนี้มาแล้วจริงๆกับตัวเองกับตัว
อืม
ครับ
เองเนาะ
ครับ
อ่ะ
ไปต่อเนาะราศีกันโอ้กว่าจะจบเหนื่อยจังเลยนะ
ไปต่อราศีกันครับ
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
อุ๊ยราศีกันนี่มีหลายท่านถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมีคุณโยถามมาแล้วก็
เหรอเหรอเหรอ อ่า
มีบางมีคุณผู้ชมบางท่านคือให้เวลาตกฟากมาด้วยนะ
อ๋อคุณโยสิบสามกันยา
อ่ะใช่
เอออยากให้ดูถึงคนทั่วไปด้วยอันนี้เราดูถึงคนทั่วไปอยู่แล้วนะคะนะ
บางท่านให้วันเดือนปีเกิด
ครับได้
เออนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะมาที่ราศีกัน
ราศีกันครับ
สำหรับชาวราศีกันโหนี่ ชาวราศีกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในเป้าหมายที่พระราหูจะย้ายเข้าแต่ชาวราศีกันกลับกลายเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องดีๆนะมีโอกาสของการที่จะลุยที่จะเริ่มต้นหรือว่ามีเกณฑ์ที่กำลังคิดว่าอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองหรืออยากจะลงมือจริงๆจังๆได้แล้วหรือว่าเริ่มมีความสุขกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้
อืม
อันนี้สำหรับชาวราศีกันนะอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีกันนี่ การอยู่กับที่หรือแค่คิดเฉยๆไม่ได้ทำให้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำตัวเหมือนอิสระการทำตัวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการทำตัวเพื่อการเริ่มต้นและเรียนรู้อะไรใหม่ๆชาวราศีกันดีมาก
อืม
ในทางกลับกันบอกแล้วพระราหูเนี่ยมีทั้งบวกและลบในตัว
ครับ
ในทางกลับกันชาวราศีกัน ช่วงนี้ช่วงนี้เลยอาจมีเรื่องเครียด
อืม
มีเรื่องปวดหัวมีเรื่องกังวลใจแต่ใดๆแล้วเอาเข้าจริงคือเราคิดเยอะเกินกว่าปัญหาด้วย
อืม
คือสมมติปัญหามีเท่านี้แต่ว่าเราอะคิดเผื่อคิดกังวลแล้วไปนึกถึงคนนู้นคนนี้มากเกินไปจนทำให้กลายเป็นเหมือนคนที่เอาโซ่มามัดหัวตัวเอง
อืม ครับ
อ๋อ
อ่าแบบนี้เห็นภาพ
ครับ
ต่อมาชาวราศีตุลบ้างชาวราศีตุลนี่เอ่ออย่างที่บอกไปว่าเป็นช่วงที่ดาวราหูนั้นยกย้ายย้ายออกละ bye bye ละนะกับชาวราศีตุลเดี๋ยวมาดูซิว่าเอ่อความ real time ของไพ่เนาะก็จะบอกว่าไงบ้างชาวราศีตุล ยกย้าย
เป็นยังไงฮะ
อ่าชาวราศีตุลมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากเช่นอาจจะไปไม่ไปดูไม่อยู่ดีไม่ดีเอาไม่เอาเลือกไม่เลือกเชื่อไม่เชื่อทำไม่ทำซื้อไม่ซื้อสร้างไม่สร้างอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันมีตัวเลือกมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการโยกย้ายที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงแค่ราหูโยกย้ายเข้าออกอะไรแบบนี้นะ
ครับ
แต่หมายถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณว่าอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืม
ก็ได้หรือการทำงานที่มันเพิ่มขึ้นทำให้เราอาจจะต้องไม่อยู่กับที่อย่างนี้ก็ได้
อืม
ครับ
อีกเรื่องนึงของชาวราศีตุลนี่เห็นไหมน้องบอกละ
คือ
คือไพ่ชาวราศีตุลเนี่ยมันไป support กันในเรื่องของการหาเงิน
อื
อื
ม
อ่าเรื่องของการหาเงินเรื่องของการค้าการขายนู่นนี่นั่นใดๆ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ มันแบบ มันเกิดการโยกย้ายแล้ว มันเกิดการลอยตัวขึ้น มันมีโอกาสมากขึ้น
ครับ
มันทำอะไรจากที่คิดว่ามันทำแล้วยาก
ครับ
มันมีอุปสรรค มันก็จะง่ายขึ้น นั่นเอง
อืม
อืม
นะจ๊ะ เอาไพ่นี้กลับมาก่อน อืม
อ่ะอันนี้คือตุลเนาะ
อ่ะมาต่อมา
ตุล เหลือเหลือสองราศีเนาะ
พิจิก มีใครอีกไหมนะ
ครับ
มีใครอีกไหม
ไม่ไม่มีนะเท่าที่คิดคิด
อ๋อ ไม่มีแล้วนะ
ครับ
ออกไม่มีเท่าที่พี่คิงเขาเตรียมมาไม่มีแล้ว
อ๋อ
เท่าที่นึกไวๆยังนึกไม่ทันครับตอนนี้
อ่ะ ชาวราศีพิจิกยังให้ระวัง
นี่ ครับ
เรื่องของภาระก็ดีปัญหาก็ดีการแบกรับหลายๆ
โอ้
โอ้โหอันนี้
สิ่งหลายๆอย่างเอาไว้มากเกินไปยังคงทำให้คุณนั้นยังอยู่ในช่วงของการแบกรับที่หนักเหนื่อยอยู่
อืม
วิธีแก้เอาจริงมันไม่มีหรอกแต่ถ้ารู้ตัวอยู่แบบว่าเป็นแบบเออถ้ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นแบบนี้
ครับ
หยุดสร้างภาระเพิ่มเด็ดขาดนะ
อืม
อืม
รวมไปถึงก็กรุณาอย่าไปเอื้อมมือเอาภาระชาวบ้านมาใส่มือจนเกินตัวด้วย
ครับ
อ่าอีกใบหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องเดียวที่ชาวราศีพิจิกจะวุ่นวายใจหน่อยในช่วงหลังจากวันนี้ไปวุ่นวายหน่อยคือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเลย
ฮะ
เออว้าวุ่นว้าวุ่น
อืม
ว้าวุ่นกับเรื่องเงินทองทองนี่แหละนะต่อมาชาวราศีธนูนะจ๊ะคือไม่ต้องสงสัยนะคือแต่ละ
อืม
ฮะ
ราศีที่พูดไปเอ๊ะทำไมหมอวั้งทักแต่เรื่องไม่ดี
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตามที่หมอดูบอกแต่ให้รู้ว่านี่คือเรื่องที่คุณต้องระวังมากเป็นปกติเออมากกว่าปกติหรือว่ามากเป็นพิเศษเท่านั้นเอง
ครับ อืม
อืม
ครับ
เรื่องอื่นก็สบายๆนะ
ครับ
ชาวราศีธนูในไพ่ใบนี้จ้ะ
ครับ
คนโสดจะอยู่ในโหมดคนหายโสดมีโอกาสเจอความรักก็ได้เจอคนถูกใจก็ได้รักเก่าจะกลับมาก็ได้แบบนี้
อืม
อืม
รวมไปถึงมันมีข้อระวังเช่นกันชาวราศีธนูอยู่ดีๆระวังไปเจอคนมีเจ้าของไปได้รักมือสองของคนอื่นแบบไม่ตั้งใจนะจ๊ะนี่
อืมแล้วถ้าคนมีคู่แล้วอ่ะฮะ
เออ คนมีคู่ก็คือทำตัวดีๆอย่าเกเร
อ๋อโอเค
อัน
ดวงมัน
โอเค
นี้คือ
ไปเด่นเรื่องนี้
เขาราศีธนู
ใช่ทำไมไม่ทำไม
อ่าถามต่อได้เลยคุณ
เอ้ยเหรอ
เมื่อกี้ผมถามราศีกุมเผื่อหลายๆคนละ
เออสักเจ็ดใบเจ็ดใบ
เออโอ้ใจเย็นนะ
ครับ
ทำตัวดีๆทำตัวดีๆถ้าคนมีคู่อยู่แล้วไม่ห่วงคนมีคู่อยู่แล้วก็หมายถึงรักกันดีเข้าอกเข้าใจกันดี
อ่า
อืม
มีเรื่องปรึกษาหารือหรืออาจจะกำลังมีแผนการอนาคตหรือชีวิตร่วมกันในสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้
อ่
เอ
อื้
ามี
ย
ม
ลงพิมพ์หรือยัง
เอ
ทำไมอ่ะ
อเออพี่จะจ้างอยู่พอดีเลย
พิมพ์การ์ดไง
อ๋อครับครับนึกว่าพิมพ์ลงพิมพ์ไทยรัฐได้ไหม
นะ ไม่ต้องหมายถึงตกลงกัน
ครับผม
อาจจะเป็นได้เป็นเนื้อหาอื่นนะถ้าลงพิมพ์นะ
ครับ
อ่ะอีกใบหนึ่งของชาวราศีธนูบอกแล้วเห็นไหมอย่าทำตัวเกเร
เพราะว่าอุ้ยไม่ทำ
มันมีเกณฑ์ที่จะไปเจอปัญหาเห็นไหมมันไพ่มันคอนติเนียเอง
ไม่ทำไมมันมีแต่เรื่องเออเรื่องพวกนี้เองนะ
เออพี่หยิบเก่งเอาจริงพี่เก่ง
เอาจริงเออใช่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 
เออเออพี่เก่ง
เรื่องงานเรื่องการย้ายบ้านเนี่ยมาเรื่องความรักอยู่ราศีเดียว
อย่าอย่าคิดว่าพี่อวย
เออ
เออเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
มันจะหมายถึงให้ระวังอย่าทำตัวเกเรอย่าทำตัวอ่อนไหวทำเป็นพวกแบบใจโลเล
อืม
ระวังอย่าไปนอกลู่นอกทางมีโอกาสพูดง่ายถ้าทำผิดโดนจับได้แน่ๆและอย่างที่บอกไปจากไพ่ใบแรกก็คือถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่แน่ใจสำหรับคนที่ยังโสดนะหรืออะไรก็ตามแล้วคิดว่าเฮ้ยอยากจะเปิดใจลองคบใครระวังรักมือสองคนอื่นแบบไม่ตั้งใจ
อืม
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 คือเขาอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ได้เคลียร์
อืม
เขาอาจจะมีอยู่มีก่อนมีอดีตนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนอกนั้นอย่างอื่นโอเคหมด
อืม อื
เรื่องไหนที่หมอวั้งไม่ได้ทายไม่ได้ทักไม่ได้หมายความว่าไม่ดี
ม
ครับ
ครับ
แต่ที่เน้นว่าอ่ะทักแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีคือมันเป็นแค่เรื่องที่คุณอาจจะระวังเอาไว้ก่อนเอาระวังเอาไว้ให้มันมากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม ครับ